สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City อยากร่วมสนุกจัดไป BK8 ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของสโมสรฟุตบอลคริสตัลพาเลซของ Premier League ในฤดูกาลนี้สนใจ add ไลน์ BK8 New เริ่มต้นกันที่ลือหึ่ง FA วางตัวโรเจอร์นั้นคุมทัพสิงโตต่อจากเซาเกตครับสื่อในอังกฤษนะครับมีการรายงานตรงกันว่า FA นะครับพิจารณาแต่งตั้งเบรนแดน ร็อดเจอร์นะครับเข้ารับหน้าที่คุมทีมชาติอังกฤษหากว่าเกรธ เซาธ์เกตนะครับตัดสินใจลาออกหลังพาทีมนั้นตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลกในรอบนี้อย่างที่ทราบกันนี้นะครับว่าทีมชาติอังกฤษนั้นนะครับเพิ่งถูกทีมชาติฝรั่งเศสเขี่ยตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ไปด้วยสกอร์ 1-2 ซึ่งในตอนนี้นะครับหลายสื่อมองไปในทิศทางเดียวกันว่าเซาธ์เกตนั้นกำลังจะพิจารณาตนเองถึงอนาคตว่าจะทำอย่างไรต่อไปจะอยู่หรือจะไปครับล่าสุดนะครับเดลิสตาร์ครับได้รายงานว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษครับหรือ FA นั้นเตรียมพิจารณาแต่งตั้งโรเจอร์กุนซือของเลสเตอร์ซิตี้นะครับเข้ารับหน้าที่ต่อจากเซาธ์เกตเนื่องจากนายใหญ่ชาวไอริชรายนี้ให้โอกาสดาวรุ่งได้ลงสนามซึ่งเป็นสิ่งที่ FA นั้นชื่นชอบมากๆอีกทั้งประสบการณ์ในการคุมทีมนะครับก็ไม่เบาครับหลังพาจิ้งจอกสยามคว้าแชมป์เอฟเอคัพได้เป็นครั้งแรกของสโมสรเมื่อฤดูกาล 2020 และ 21 ที่ผ่านมาครับ นอกจากโรเจอร์แล้วนะครับยังมีกุนซืออีกหลายคนที่เข้าข่ายครับทั้งสตีเวนเจอราร์ดและก็แฟรงค์แลมพาร์ดครับแต่โอกาสค่อนข้างน้อยเพราะผลงานของทั้งสองกุนซือที่ได้กล่าวมานั้นไม่ค่อยน่าประทับใจรวมไปถึงเอสดี้ฮาวที่กำลังจะไปได้สวยกับการคุมนิวคาสเซิลด้วย เอาละครับนี่คือการอัปเดตข่าวสารของเลสเตอร์ซิตี้นะครับถ้าไปได้จริงก็ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ อีกหนึ่งก้าวนะครับของโรเจอร์ก็แสดงความยินดีด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะก็ต้องติดตามข่าวกันต่อไปว่าข่าวนี้จะเป็นจริงได้มากน้อยเพียงใดครับ